อากาศสบายดีทุกคน สบายดียามค่ำๆนี่ เราว่าจะไปหานายพรานกระปูนะทุกคน เห็นนายพรานปูก็มานะทุกคนแต่ว่าจักมายังนะ เอาติดตามมานะครับ
ในหลดหอยนะเนาะ
โอ้ ค่ำมืดนะทุกคนเอ้ย อ่ะทุกคนเอ้ยแต่ว่าเฮามาฮอด เพื่อนนายพรานกระปูนะทุกคนเอ้ย นี่
เอา
โอ้
เก็บ
เบียร์นะมาตั้ง
หลายๆดอก
เออจะได้ไป
หัว
ผู้นั้นไปผู้เดียวบ่
หมานแต่ว่า
มาเด้อ
หมานเด้
โอ
เฮียยัง้ พบอยู่
เออ
เขากินเด้ งวดหนึ่งอะไรอยู่นะ
บอกเขากินอะไรอยู่คนหนึ่งอยู่หน้า
พวกกันไปตัดเขา
โอ้ผักตัดเกาซอย
ซอยพอดีไอ้พวกนั้นแหละ
โอ้ ส่วนเฮาบ่ได้มาทุกคนตั้งแต่เว้นนะทุกคน
บ้าว สาว
เฮามารอบแรกรอบค่ำนะ นะ
อืม
ปาติโท
เอา มาแล้ว
มาแล้วทุกคนเอ้ย
นี่
<laughs> นี่ โอ
เอา
้ เอา
มา
คัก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  โอ้ทุกคนเอ้ย
โอ้ผ่านประดุกผ่านลอยก็บ่มาเนาะ
นี่ พาไปทุกพานลอยก็บ่มา
ข้าแต่อยู่นำอาจารย์เพิ่น
โอ้ยัง
เผาผู้สาวหรือว่าผ่านลอยโอ้
พานลอยที่ใส่ <laughs> เป่าสาว
จ้า ผู้สาวก็เป็นปืนผู้ไก่เนาะ
โอ้
แนวนี้นี่
ผู้สาวก็แม่งผู้ใกล้นั่นน้องสาวพานกระปู
คือกัน
แกงเป็ด เอียงก็คือ
เก่งเป็ดบ่นี่
โอ้
แม่นแต่นะโอ้
เอา
ปาดแกงเป็ดอบเป็ดเนาะ
อาจารย์เพิ่นก็บ่มา
หลอกเรา
เอาไว้ก่อนตอนนี้ มาทุกคนมากินข้าวนำกัน
โอ้เนาะ
โอ้
มากองบอลีม
บาลีบ่เห็นเนาะจักไปทางใดบ่มาไกลเลย
จะไปทางใด พอแต่ผู้นี้อีกบ่ยังอีกผู้นี้
มันหนู
บ่รู้บ่
มาเนาะ
โอ้เอา
เอาไปหูหน้าเป็นแบบ
โนตัวใหญ่เลย
หนูตัวใหญ่เลยหนูตัวนี้เนาะ
กินเขาเยอะของหอนเนาะ
ไอ้หนูตัวน้อยนี่นะ
ฮะ
กินเขาเยอะของหอน
หัวกินก็ฮ้อนแล้วว่าจะกินข้าวเย็นมันแน่
โอ้ข้าวไม้ตีเนาะ
หอนอยู่ปะ เขาใหม่เขาใหม่
โอ้คักคักคัก
ลูกให้ลูกน้ำ
ใช่แล้วป่าจะตั้งไหน
เออ ลงป่าเลย
เหมือนกินอยู่ไหนวะ
มาทุกคนมา โอ้เก็บหัวหมูเลยเนาะ พากระปูมานทุกคนนะ ใส่หมูปลาเนี่ย
เดียวประมาณเนาะ
มาเรียกมา
คนมันจะมาเนี่ยแล้ว
ขันเอาไปนำประมาณ
ทานปลาดุกตัวมาบางอย่างเป็นแถว
มาแล้วผ่านไปดูกับผ่านเก่า ยังมาอยู่
มาเขาก็ใส่โผล่เนี่ย พาไปดู ปวดเลย
ตั้งชื่อบ้านปลาดุกอีกเวทกันแล้ว
เจ้าก็ว่าไป
อาจารย์มาจะมามื้ออื่น เหลือแต่กระดูกมัน
อืม ลืมหมดแล้วอาจารย์มาถึงมา
มาเก่าคือแล้ว
อันนี้อบอันเนาะ เป็ดเนาะ โอ้ต้มเป็ดเอง
ยังไงนี่
แกงเป็ดตัวนี้
โอ
เหลืออะไร
้
วะ
โอ้กระดูกน้อยพุ่นเนาะ
อืม
พอดี
พอดี
อ๋อ
พอดีแหย่ซี่กัน
โอ้เนาะ
ป้ากินอยู่พุ่นเนาะ
พอบ่มีอันนั้นเรา
เพื่อให้หามัน
ลงบอกป้า โทรศัพท์กูอยู่ไส
เดี๋ยวเราเอาอะไรมาให้หานำเลย ถ้าเอาเสียออกไปอยู่
คำนะ
โอ้ต้มเป็ดกะคักเนาะ ต้มอันนั้นทางน้ำมันสมบ่เท่านั้นแหล้วแต่เขา
ได้แหงรสชาติอยู่เด้
ขึ้นไปโทรศัพท์ขึ้นไปโทรศัพท์ โอ้มันจะสิกินอันไหนเนาะ
พันลอยบ่จักเนาะ
โอ้
นี่ไงพูด
บอก มีแต่ยุกโปมาจักหมู่สิมาจักหมู่บ่มา
อืม
ก็เลยบ่เข้าใจเนาะ
อืม มันจะได้โปะนะ
มันดึงไว้อันหนึ่งเลย มามา
มามา
มาเลยมาเลย
กินกินกิน
อ่ะ
กินแล้ว
เอามา
มา
เอาเลย
เออมื้ออื่นสิไปยาม
มาแม่เออเออเออ
อืม
อีหยังว่ามาให้
เบียร์
จะยังเรามาหาเรามาปลาปตี
เอาเบียร์มาให้เอาสั่งเบียร์
โอ้ เข้าใจเด้อ
อันนี้ร้าน ไปถือของที่เครื่องเขาหายเขาเต้น
คอย
ใช่แล้วบักสปายมันกินหรือ
แต่ว่าไปซื้อของอยู่ตลาดยังมักขอบใจเขา
มันเก่งแต่แฮะบ่กินบ่บุญ
อืม
บ่กินบ่จะให้มัน
นี่เลย
ไปนั่งตันเลยดิ
นั่งจับออก
อืม
นั่งห่างคอยก็ได้
นั่งเลย
เชิงอยู่นะ
บ่กินจะได้จังคอยเจาะทองถือว่าแห้ง
ยับเขาเลย
เอามาแล้วแม่
แม่หนูไปเอาหมอ
เอ้ย
ไม่ได้หมอเลย
เองบ่
ไม่ลงง่าย
นี่ยังไง
อีนางเก่งเคยนางหาทำไมสูง
ไว้ให้มากลงมาสุกมา
อืม
ใช่มันบ่กินกระป๋อง
โอ้
โอ
พอบ่ได้พักได้ใกล้ได้
้
แปดผมเนาะ
เป็นรอบที่สองอันนี้เนาะเยาะอันนี้
พอบ่ได้พักได้
อืม
ใส่หมอเบอร์38
เจ้าหันนอนอยู่เที่ยงบ่มึง
เออเนี่ยเอาแล้ว
มันอ่อนเนาะ
อืมกระสอนเนาะ
หมูโทรหาที่ขึ้นไปหาหมูกับบ่ขึ้นนะว่ะ
อืม
ไปนอนนี่ค่ะเบิ่ง เขาบ่ไปใช้ที่มาเบิ่งมันก็เฮ็ด
ไปลก
โอ
เยอะ
ไปลก้คนเป็ดก็บ่ไป ฟ้าขาสอง
บ่
ไปก็ได้เห็น
ขาได้หันมาสองขาแล้วก็พวกยังบ่ได้เฮ็ดบ่ได้คั่วจัดการได้พ่อใหญ่เอ้ยไปเลย
โอ้
มันค่ำเหรอ
นอนอยู่เที่ยงผู้เดียวบ่
รถบ่มีอันไผ
โอ้
นอนนอนให้แม่เบิ่ง
โอ้บัดนี้ ตัดเขาจะได้บัดใส่กระตา
บ่ใช่
มันให้ก็ตาซะเอาอัน
สะเอา
เอานั่นเอา
ไปยื่น เบิ่งแม่เห็นแม่เกี่ยวข้าวเมื่อยบ่อยากเห็นแม่เมื่อยกลับไปนอนอีกเที่ย
แบบวัดเอาโหลดเนาะ
ต้นแม่เนาะ
อีต้นแม่
อีโดนแม่ไปให้แม่มึง
ฮะป้าออกหรือเปล่า
แม่ป้าออกแล้วบ่ พอแล้วอิ่มแล้ว
นี่เหรอ
มันไม่อิ่มไว้
โอ้
อุ้ยไม่กินหน่อยค่ะ
อีกเลย
แล้วลดหุ่นแล้วนำ
ที่แรกแล้วว่าสิออกไปกินน้ำซื่อๆถามนั่นเลยออกเลย
อืม
เออยานแม่นนะ
พอแล้วกินโลดจ้ะ
จำกวยไปเกี่ยว
ที่ว่าเพื่อนจ้างแล้วเก็บหมอ
จำกวยไปเกี่ยวเขาหรือไปดำหน้าจอยลงยาวะ
พอดีคนมาเกินนะ
ไปกินแกงละไม้อันนั้นของเซลล์ใจกับไอ้นางหน่อยเนาะ
มันบ่เอาเพชรอีก
ละไม้กับละไม้ห่อนๆมันลวกปาก สิคายออกก็อายผู้สาว ระบุบระบับติบ
รวบรวบรวบเลย
ทุกคน แต่ว่าเอามาเพื่อนเราทราบทุกคนเลย มาแต่แก้มหัวหมูป่ามันพันกระปูนะพันกระปูมาทุกคนเลย พันกระปูมาผู้เดียว ฮะเขาก็ไปแก้มหัวมัน ฮะ ทุกคนเลย แต่ว่า เขามาแต่ในพันกระปูคืนนี้เขาไป หาพันกระปูมานะทุกคนนะ แต่สีหมูป่าขึ้นนี่ดิ กระปูเอาให้ แบงเขาเนี่ย นี่ สีหมูป่าพันกระปู เพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นมาผู้เดียว เขาก็บ่ได้ไปนำหั้นนะ ก็บ่ใหญ่ปานใดประมาณว่า20โลนี่นะเพิ่นมานะ ฮะ แต่ว่าเขาก็คุมแก้วขาวทุกคนเด้อเขาแรกก็สิไปคือกัน เขาสิกินตัวนี้ทุกคนมื้อนี้ฮะนี่แหละ กินหมูป่าตัวพากระปูหายเนี่ย ทุกคน เขาจะได้ซอยสีนะทุกคนนะ เขาสิขัวเอา สิหมูป่า นี่ทุกคนเลย โอ้ เบิ่ง น้ำพดเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นะ ซึ่งใครเอาไปใส่ก่อนเลยนะ นี่ เอา เราจะใส่ น้ำมันส้มนะทุกคน นี่น้ำมันส้มทุกคนนะ เอา เราจะเปิดผ้าหมอ โอ้ นี่ ไม่ส้มเราบีบขันออกน้ำส้มลายทุกคน เอาขันเอาบีบออกเบิด เดี๋ยวเราจะปรุงนะทุกคน อ่ะทุกคนนะ มาสิปรุงก่อนนะทุกคน เอาไปปักกันยังน้ำใส่ขนมเนี่ย เป็นนัว แรกพร้อม เทใส่ได้ประเด็กง่ายๆเลยนะ อ๋อใส่ผักกระเทียมน้ำเลยทุกคน หอม รอทุกคนนะ หาจากข้าวนะ มา เรียบร้อยทุกคนนะชุดเลย เบิ้ง เอาชิมเบิ้ง ว้า กักกักทุกคนนะ มา เราจะหยอกทุกคนนะ มาทุกคนมา เรียบร้อยทุกคนนะ มาเอากินก่อน หาจะลงเกี่ยวข้าวทุกคนนะ
ว่างเพิ่มไก่เลยเลี่ยง เจ้าโดย พลาดเรา